ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าจากค่าย Retay นะ ตัวนี้จะเป็น Retay บาเร็ตต้า M84 สเกล1:1 สมจริงนะครับ มี magazine มาให้ 2 ตัวครับ แล้วก็มีหัวต่อผู้มาให้ วัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สีเงินเงาโครเมียมสวยมาก ได้ marking นะครับผม marking ก็สมจริงนะครับบาเรต้าตรงนี้นะฮะ ตัวสไลด์เปิดโล่งนะครับ จึงทำให้ปืนรุ่นนี้ยิงไม่ติดขัด มีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้ ขอล้างปลอกอยู่ด้านข้างเป็น 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว takedown มีระบบ safety มาให้นะครับ คนที่ถนัดซ้ายนะครับ สามารถขึ้นจากฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะ safety ของเขาถนัดซ้ายขึ้นจากฝั่งขวาได้ ถนัดขวาก็ขึ้นจากฝั่งซ้ายได้เช่นกันนะครับ มีสามารถยิงระบบ double ได้นะครับเนี่ยเหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับ double ได้ซิงเกิลได้นะฮะเป็นปืนที่ดูสมจริงนะครับ ขนาดกำลังดีประมาณ 1 ฝ่ามือนะฮะลำกล้องตันนะครับ ใช้กับกระสุน9 มม PAK แบบนี้นะครับ ซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะ มีแต่เสียงเปล่าที่เสียงเหมือนกับปืนจริงเท่านั้นนะฮะบรรจุได้ 10+1 นัดนะครับผมใส่ magazine เข้าไปนะครับ เวลาใช้งาน จากนั้นเราก็ขึ้นลำปล่อยกระสุนเข้ารังเพลิงเหนี่ยวไกนะครับ เป็น semi-auto ป้างป้างป้างนะฮะเมื่อลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้ เราก็จะมีการคัดปลอกแบบนี้นะฮะ ลูกหมดค้างสไลด์ได้ สนใจก็สามารถสอบถามสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีของอยู่ครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ